สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่พรสิเฮ็ดมะม่วงกวนนะจ้า มะม่วงพ่อใหญ่ที่ปลูกไว้นั่นแหละจ้าเลยเลยแม่พรบ่ม มะม่วงบ่หลายดอกจ้า เลยสิเฮ็ดมะม่วงกวนไว้ให้ลูกชายหล่ากินซะก่อน มะม่วงแก้วขมิ้นจ้า แม่พรสิฝานเปลือกมันออกซะก่อนนะจ้า อันมะม่วงพ่อใหญ่แล้วไปทาบมัน เอารากมันไปทาบกิ่งเด้อจ้ะ ก็เลยเป็นมะม่วงแหละจ้ะแก้วขมิ้นจ้ะ ปีเดียวเด้อจ้าปลูกนะพ่อใหญ่ซิมมึงดูเอา
มันหลายโพดเออเอาสิ้นน้อยหาน
หวานบ่พ่อใหญ่
ฮึ ตอนมาเปรียบเทียบระหว่างแก้วขมิ้นนี่ถ้ามากินสุกนี่ สู่อกล่องท้องบ่ได้
มะม่วงอันนั้น น้ำดอกไม้จ้า น้ำดอกไม้สีทองมันมีต้นเดียวจ้ะ
อืม
แม่พรสับให้ละเอียดเวลาเราไปกวนมันจะง่ายจ้ะ มันจะง่ายมันจังบ่โดนมันจะเปื่อยเร็วจ้า แม่พรฝานบางๆน้อยๆจ้ะ ย่างไปเอาในกล่องนะมาเบิ่งดูพ่อใหญ่ กำลังสิไปกวนเด้อจ้า อันนี้แม่พรฝานแล้วแล้วฝานแล้วแล้วจ้ะ อันนี้แม่พรกวนแล้วเด้อจ้า เอาซิมมึงดูพ่อใหญ่ อันนี้คือแม่พรกวนแล้วเด้อจ้าแม่พรสิซิมให้เบิ่งแม่พรสิเฮ็ดเป็นแผ่นใหญ่ๆแม่พรก็ตัดเด้อจ้า ตัดแล้วแม่พรก็มาม้วนจ้ะ แม่พรให้เป็นแผ่นใหญ่ๆตากใส่กระด้งบ้านนอกเท่านั้นล่ะ แล้วแม่พรก็มา มาม้วนจ้าม้วนจังซี่ แล้วแม่พรก็ใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้จ้า แซ่บแซ่บ
เอาซิมองดู
ซีมเบิ่งกันเด้อจ้า อืมแซ่บแซ่บแม่พรใส่กะทิเด้อจ้าแม่พรไปกวนอีกกันเด้อจ้ากวนแล้วสิมาให้เบิ่งจ้าแม่พรไปกวนก่อนค่ะ เด้อแม่พรสิตากจ้า ตากเป็นแผ่นในนี้ แต่มันแห้งแล้วเราจังเอากรรไกรตัด แล้วจังม้วนเป็นก้อ
สดกินเลยบ่ได้ติแม่ใหญ่
ได้คือการไผบ่อยากตากแห้งกะเอาใส่ กล่องใส่อันนั้นไว้ ตักกินเลยจ้ะ
ไผแม่ใหญ่เอาลองเอาซิมใส่ปากบังก่อนนะเอามือต่อยบังก่อนนะ
มันยังห่อนอยู่จ้า อืมแซ่บแซ่บ ดอกน้ำตาลใส่จังหน่อยด้วยจ้า <coughs> นี่ให้พ่อนเห็ดในนี่แหละ ให้พ่อนไปตากแดดให้มันม้างแล้วก็ปีนปีนแล้วมันก็แห้ง แห้งคักแล้วเราก็มาตัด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 เป็นแถบเป็นแถว เราก็ม้วนแล้วก็ใส่ถุงไว้ละจ้า แม่พรสิเอาเบิดทุกท่าเด้อเสียหยาเสียค่าเฮ็ดหยังก็เป็นเบิด ก่ออิฐก่อปูนก็เป็นผสมปูนก็ได้ พ่อใหญ่ซิมบ่
ซิม
มาซิมมึงดู
หากบ่อยากไปหน้ากล้อง
เด้อพ่อใหญ่อาสิต้อยให้ซิม อาซิมมึงดูพ่อใหญ่
ขอยันหมู่เห็นทั้งหน้ากล้อง
ย่านบ่ทันแดดจ้าออกไปตากก่อน ขอบคุณเด้อจ้า